พี่บอยดูพระผมเปล่า
เฮ้ย 90,000 ฮะ
จะดูพระผมเปล่า
อะไรนะ
ดูพระผมไหม
ดูพระผมไหมแปลว่าอะไร
อันนี้เขาจะดูพระกันเนี่ยเหรอพี่ดูพระเนี่ยเหรอ
ครับแล้วทำไมฮะ
ดูพระผมหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ก็ผมใช่พี่ดูพระ
ก็วางไว้สิ วางใส่ถาด เอาถาดให้พี่ก่อนเนี่ยมีถาดเปล่า
ขอถาดหน่อย
แต่ที่แซงคิวหรือเปล่า
พี่ผมขอก่อนเลย
โอเคไม่เป็นไรแต่ทำไมไม่มีถาดอ่ะหมายถึงไงพี่มาทำอะไร
ขอแล้วนะ ขอถาดมา
อะไรนะ
ขอถาด
ไม่ใช่พี่แซงคิวหรือเปล่า
ผมขอคิวเขาแล้วไงเมื่อกี้ผมแซงตรงไหน
พี่ต้องขอนู่นแล้วแต่ข้างหลัง
พี่ขอคิวหน่อยได้ไหม
เอางั้นผมไม่ดูพี่
ใจเย็นพี่ ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยผมว่าทำไมวะ ทำไมอ่ะเป็นไร
พี่ใจเย็นหน่อย
เป็นอะไรครับคุณเป็นอะไร เป็นอะไรคุณเป็นอะไร
อาจารย์เสือเขาเป็นครูผมแล้วพี่นู่นนี่นั่นไปกระทบอะไรเขาหรือเปล่า
อาจารย์เสือคืออะไร
อาจารย์เสือเขียนเทวดานามสกุลเจ้าสัวพาณิชย์เหมือนกันนะพี่ไปกระทบอะไรเขาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ
อาจารย์เสือคืออะไรผมยังไม่รู้จักเลย
งั้นเดี๋ยวพี่ไปดูแล้วกัน
เพิ่งตั้งแต่ไลฟ์มายังมีคนบ้ามาคนหนึ่งนะคือจริงๆแล้วผมไม่ได้ว่าเขานะ แต่ผมงงว่าแบบอยู่ๆมาโวยวายแล้วก็ จะดูภาพผมไหมอะไรวะงงอะไรมึงวะ ไม่ผมจะไม่ชอบพวกมารยาทซามฮะนะครับ